ยขาวค่ะ ขาว ถ้าลงกุ้มมันติ้วนี่ที่ไข่แบบ ตลอดเลยเจม ถ้าลงอะแบบมันมัน ยังบ่พอสิได้ไข่ไง แต่จะลองลงกุ้มมันติ้วบ้างกิโลละยี่สิบห้า ขาวนะคะ ดูผลงานเราในที่สุดแล้วก็ทำได้ ให้ดูค่ะ ดูอย่างนี้ ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปันใด เราต้องทำให้มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาวขาว ขาวโบ๊ะเลยลูกเห็นไหมแม่ทำได้แล้วแม่ทำได้แล้วลูกแม่ทำได้แล้ว จีจี้คือมาพรีเซนเตอร์ของแม่ หมายังกินฝรั่งเลยดู <laughs> ลูกสาวแม่ สาวแม่ ขาวมาก นี่มันขาวประมาณ ได้แล้วเนาะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมมันขาวร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายย่อยกิโลยี่สิบห้าเด้อจ้า สั่งได้เด้อจ้า